สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Facebook และชาว Socialcam ทุกคนนะ วันนี้เราพบกันอีกแล้วหลังจากที่ไม่ได้อัพมาหลายวันเลย วันนี้นะคะ เราจะมาแต่งตาให้ดูกัน วันนี้ลงแค่ base รองพื้น ลงเขียนแค่คิ้วแล้วก็ครีม blush on นิดหน่อย เดี๋ยววันนี้เราจะมาแต่งตาให้ดูกันในสไตล์ของเรานะ เราเริ่มจากนอกจากว่าเราเป็นคนตาเล็กเราเลยชอบที่จะ กรีดเขาเรียกว่าอะไรนะเขียนข้างในตาเห็นไหมนี่คือเขียนไว้แล้วครึ่งหนึ่ง เราเขียนต่อ เขียนข้างในตาเนี่ยมันทำให้ตาเราเนี่ยดูโตขึ้นนะ อันนี้เขียนแค่ข้างปลายเอาไว้
ต้องคิดเพราะมี DHA แคลเซียมสูงผสมใยอาหารและวิตามินเลือกความคุ้มค่าเลือกนมผงคาร์เนชั่นขนาดใหม่
เขาบอกว่า เห็นไหมมันจะดูโตมานิดนึง เขาบอกว่าการที่เราอยากดูตาโตเนี่ย การที่เข้าใจผิดๆกันว่าเขียนอายไลเนอร์ เส้นใหญ่แล้วทำให้ตาดูโตนั้นไม่ใช่นะคะ ยิ่งคือเหมือนถ้าเราเขียนอายไลเนอร์เส้นใหญ่เนี่ย จุดโฟกัสของตาเราเนี่ยก็จะอยู่ที่เส้นอายไลเนอร์จะไม่ได้อยู่ที่ตา แต่ถ้าเราเขียนอายไลเนอร์เส้นเล็กๆเนี่ย จุดโฟกัสจะไปอยู่ที่ตาของเรา เหมือนมันมีเส้นเล็กๆประกอบอยู่ตรงข้างๆตาเรานะคะ เดี๋ยว ขอลงอายแชโดว์สี นักเก็ตเป็นพื้นหน่อย นอกจากที่ใช้สีน้ำตาลอ่อนลงเป็น base ลงที่ เปลือกตา เนื่องจากว่าเป็นสีที่ใกล้เคียงกับ สีตาเรามากที่สุด ค่ะ ไปเรามากรีดอายไลเนอร์กัน เราจะกรีดอายไลเนอร์ให้ดู ไม่ถนัดเลย
ขอโทษครับ
เคยบอกไว้ว่า การกรีดอายไลเนอร์เนี่ย มันเป็นสอนกันไม่ได้เนาะ มันเลียนแบบกันไม่ได้ อยู่ที่ความถนัดของแต่ละคนมากกว่านะคะ
พูดใหม่ ที่มาจากใจ
ขอโทษครับ
อยู่พูดแป๊บนึงนะ พูดแล้วเดี๋ยวตาจะเลอะ
งั้นไปกินข้าวกันเลยไปไปเลย ไปเลย500เลยมา
เราไม่ต้องชำระ
อ่ะ เสร็จแล้วหนึ่งข้าง เราจะกรีดให้หางตาเนี่ยดูหนาแล้วก็ดู เฉียบขึ้นนิดนึง แต่ไม่เยอะเกินไปไม่ตั้งขนาดนี้นะคะ ที่สาเหตุที่กรีดให้ปลายดูหางตาดูหนากว่า หัวตาเนี่ย เนื่องจากว่าเราเป็นคนที่น้ำตาไหลบ่อย เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะเลอะนิดนึง ก็เลย เบาๆที่หัวตาแล้วกัน ต่อไปอีกข้างหนึ่ง การกรีดอายไลเนอร์เป็นเทคนิคของแต่ละคน ซึ่งแต่ละคนก็จะมีเทคนิคไม่เหมือนกันเนาะ
ผมพร้อมแล้ว ถ้าพวกคุณจะ present อะไรเนี่ยก็ เชิญ
เจ๊ เราต้องมา
บางวันเนี่ยก็กรีดอายไลเนอร์สองข้างไม่เท่ากันด้วยเนาะ
บอกไว้ก่อนนะว่านายอ่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
คุณ
อ่ะ
ไม่ได้บอกความต้องการอะไรกับพวกเราเลยที่มันไม่มีใครในโลกเขาทำ
เสร็จแล้วค่ะสองข้าง เท่ากันไหมเท่าเหมือนจะเท่าเหมือนจะเท่า
สิ่งที่พวกเราทำก็คือเอาแบบรีสอร์ทอันเดิมที่มีคนเคยทำไว้แล้ว
ถ้า สำหรับบางคนก็
มาปรับแต่งใหม่ตามแนวทาง
ถ้า ชอบอะไรหวานๆ เราก็จะทำขี้ตากัน
หมดเลย เจ๊ ลูกค้า
สร้างขี้ตา
เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะ เรามาดูภาพ 3D ที่เราได้ออกแบบมาไว้ก่อนนะคะคุณปี
สร้างขี้ตาเสร็จแล้ว
เจ๊อธิบายสิ เนาะ
แต่สำหรับเราเราคิดว่าถ้า ทำแค่แบบนี้มันยังดูแบบ
คุณจะเห็นว่า เราให้ความสำคัญกับการไหลเวียนของพลังงานบวก
มันไม่ใช่อ่ะ มัน
ให้ทุกอย่างลื่นไหลผ่านกันและกันได้อย่างไม่มีอุปสรรค
ดูแบบหวานเกินไปดูแบบธรรมดาธรรมดา ก็จะชอบที่จะเขียนใต้ตา และที่สำคัญเนี่ย เขียนใต้ตาของเราเราจะใช้
หมาย
อายแชโดว์ฝุ่นนะคะ
ครับคุณปี
เนื่องจากว่าใช้ดินสอแล้วหาดินสอที่ถูกใจไม่ได้แล้วมันก็รู้สึกว่าเจ็บ
จะได้เหาะผ่านได้
ก็เลยขอใช้อายแชโดว์ฝุ่นหรือกัน
มังกร ครับ มังกรก็คือ dragon ครับ
เทคนิคก็คือเราวาดถึงแค่ตรงกลางตาก็พอนะ
อ๋อ
อ่ะฮะ
คืออย่างนี้ค่ะคุณปี
ไม่ต้องลากไปถึงหัวคิ้วเอ้ยหัวตาพูดผิด
มังกรเนี่ยนะคะมันเป็นสัญลักษณ์ของชาวจีน ซึ่งใช้แทนพลังงานที่ดี
วันนี้รู้สึกตัวเองพูดน้อย
เป็นสิ่งมงคลนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราออกแบบรีสอร์ทให้เชื่อมต่อถึงกันได้เนี่ย
ๆพูดมากไม่ได้เดี๋ยวเลอะ
พลังงานที่ดีก็จะไหลผ่านทุกพื้นที่เลยไงคะ
เห็นความแตกต่างหรือเปล่าคะสองข้าง
ผม get แล้ว get แล้ว I get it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  แต่ว่า บางมุมของรีสอร์ทเนี่ยนะผมอยากจะให้ปิดมิดชิดหน่อยนะ อย่างเช่น
เสร็จแล้ว
ห้องน้ำคือพอดีว่าผมอยากที่จะ ปิดโอกาสให้พวกท่านมองเนี่ยฮะ
ต่อไปนะคะ
ฉันไม่ใช่
เรือนไทยโบราณอ่ะ
เหมือนมันจะเท่ากันเลยเนาะมันเท่ากันละ
คือ คุณตัดสินใจที่จะทำอะไรกับมัน
นี่แหละคือเคล็ดลับในการกรีดตาของเราเล็กน้อยๆลองไปปรับใช้กันดูนะคะกำลังดูอยู่ว่ามันเท่ากันหรือเปล่าโอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย